สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งและ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ผมส.โรจน์อุบล จะมาเล่าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋ง ออกไปแสดงมินิคอนเสิร์ต ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด วันที่ ยี่สิบห้า แสดงอยู่ที่ จังหวัดอุทัยธานี เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งมาอย่างล้นหลาม วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ไปแสดงที่เขตพื้นที่จังหวัดชลบุรี แฟน เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงและ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งยิ่งหนาแน่นขึ้นเป็นระดับยังไม่ขายความนิยมสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งยังเป็นที่รัก เอฟ ซี ของพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนสำหรับออกไปแสดงมินิคอนเสิร์ตสำหรับคลิปนี้เอาพอแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ